วันนี้พามาดูสลัดสีม่วงนะ ม่วงหรือแดงไม่รู้นะ ขั้นตอนปลูกสลัดเนี่ยยากอยู่นะ เราต้องเอาเมล็ดพันธุ์ไปแช่กับทิชชู่หมาดๆ ทิ้งไว้ในกล่อง4 วัน 5 วันบางทีมันงอกเสร็จแล้วก็ค่อยๆเอาทีละต้นมาใส่ถาดหลุม เป็นช่องๆอ่ะเนาะ ถ้าเขาสวยขึ้นมานะ ประมาณสัก2 อาทิตย์น่ะ เราก็แยกต้นที่มันสมบูรณ์สวยๆลงมาลงแปลง อันนี้อายุงานได้อายุผักตัวนี้ได้ประมาณ 25 วันนะคะ ก็ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่โตมากก็ยังเป็นเบบีอยู่อีกสัก2 อาทิตย์นู่นแหละค่ะ เราจะค่อยๆเก็บไปกินกับได้ทุกอย่างส้มตำสลัดนู่นนี่นั่นเนาะเขาชอบน้ำอย่าให้หน้าดินแห้งนะคะ ดูแลกันเขาชอบค่ะ